สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 4 เมษายนเนาะค่ะ พ.ศ. 2566 เนาะ แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเด้อค่ะเนาะ เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้ด้วยนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ มื้อนี้นะคะ เพ็ญจะลงแค่คลิปเดียวนะคะ วันนี้ได้มาแค่สี่อาจารย์เองเนาะค่ะ ก็คือของพี่พหัส แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนศรีสะเกษ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ <coughs> แต่ตอนนี้เนาะ เพ็ญก็อยู่ที่ อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นนี่ น้ำตกสามชั้นเนาะ ที่อิหยังก็ เขื่อนขุนด่านเนาะ ที่ใต้เขื่อนขุนด่าน จังหวัดอิหยังค่ะ FC นครนายกเนาะค่ะ เพราะว่าเพ็ญมาหาน้องสาวเนาะ อยู่ที่ มาเยี่ยมน้องสาว มาผูกแขนหลานเนาะค่ะ คลอดลูกได้ผู้หญิงเนาะค่ะ มาผูกแขนเอาหลานเนาะ อยู่ที่คลอง 8 ลำลูกกาเนาะ ก็เลยออกมาเล่นมาเที่ยวที่น้ำตกเนาะค่ะ เพราะว่ามาถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ เนาะค่ะ FC เพ็ญก็จะเอาบรรยากาศเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำเนาะค่ะ น้ำเลยน้อยเนาะ เพราะว่าบ่เป็นมื้อวันหยุดเนาะ ถ้าเพิ่นว่าวันหยุดเพิ่นจึงจะค่อยปล่อยน้ำหลายเนาะ คนมาเล่นหลายค่ะ FC ก็มาเบิ่งมาเที่ยวนำกันเด้อค่ะเนาะ เพ็ญก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อน FC เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเล่นมาเที่ยวเนาะ อากาศฮ้อนๆ มาเล่นน้ำนำกันเด้อค่ะ FC นี่ค่ะ บ่เคยมาก็ได้มาเนาะค่ะ บ่เคยเห็นกรุงเทพฯ ก็ได้เห็นเนาะค่ะ FC พี่พหัสว่าจะพาไปเบิ่งทะเลอยู่ บ่เคยเห็นทะเลก็สิได้เห็นทะเลบาดนี้แล้วค่ะ FC เนาะ นี่ค่ะ คนคำแพงอยู่ทางใต้เนาะ เมื่อกี้เขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดัง เพ็ญละย่างขึ้นมาเทิงเนาะ กลัวย้านสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะ FC นี่ค่ะ น้ำบ่หลายเนาะมื้อนี้ เด็กน้อยกับน้ำมักเนาะค่ะ คนมาเล่นก็หลายอยู่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยของพี่พหัสเนาะ ก็เข้านะคะ FC เนี่ย ข้างบนจะเป็นเขื่อนขุนด่านอีหยังก็ เพ็ญก็จำชื่อบ่ได้เนาะ เขื่อนขุนด่านบ่ เพ็ญก็บ่ฮู้ ของนครนายกเนาะ FC ถ้าผู้ใดได้ไปได้มา เพ็ญว่าพี่พหัสพาเพ็ญขึ้นไปเบิ่งแหน่เนาะ หน้าเขื่อนเนาะ เพิ่นว่าไปอยู่เนาะ เย็นๆ จักหน่อยก่อนเนาะ ตอนนี้อากาศร้อนเนาะ เล่นอยู่ทาง เล่นน้ำก่อน เล่นน้ำแล้วจั่งสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ พี่พหัสว่าเนาะค่ะ FC แต่ว่าจะได้ถ่ายบ่เนาะ คันขึ้นไปนี่ คำแพงจ่องข้างจ่องแอว อยากถ่ายบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากมาต้อน FC กะ คำแพงกะบ่อยู่นำอันเอื้อยเพิ่นเนาะ มันบ่ยอมอยู่ คำแพงบ่ยอมอยู่กับเอื้อยเลยเนาะ อยู่แต่นำแม่ตลอดเลยค่ะ 24 ชั่วโมงค่ะ งาม เด็กน้อยเล่นน้ำ ผู้ใด FC คนใดอยู่แถวใกล้ๆ คลอง 8 เด้อค่ะ มานำกันเด้อค่ะเนาะ เอ้า สิไปไส คือย้ายของแล้ว ย้ายไปไส อ๋อ ย้ายไปนี่บ่ คำแพง จ๊ะเอ๋ สวัสดี FC แม่หน่อย ยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวาน แก้มแดงไปเลยเลย แดดฮ้อนบ่ลูก
ร้อน
ไปเลย ไปเลย เอาของไปไว้เลย แม่ถ่ายคลิปอยู่ ให้พี่โอเอาพา พี่ส้มโอเอาพาไปอยู่นู่นเลยนะ เดี๋ยวจะตกนะลูก แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก นี่ไง คำแพง อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ฟ้อนหน่อย ฟ้อนสวยๆ อ่ะ ฟ้อนสวยๆ ให้ FC ดูหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ร้อนไหม ร้อนไหม อียะ <laughs> เอามาเอาน้องเร็ว น่าจะถ่ายคลิปแล้ว ไปเล่นน้ำเด้อ ไปเล่นน้ำกับพี่ส้มโอเด้อ พี่ส้มโอ พี่ฝนมาเอาน้องหน่อย <laughs> เออ เอาส้มโอพาน้องนะ ไอ้ฝนมันบ่สั่งอ้อย ไปกับพี่ส้มโอเลยนะ เห็นบ่ เอามันมาปล่อยแม่แล้วเป็นจังซี่แล้วบาดนี้
ไปดูแมว โอ้ นี่น้ำไป
นี่พุ่นน่ะ โอ้ FC มาเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ส่วนของปู่ 40 แล้วก็ของปู่ 45 เนาะ ถ้าได้มาเพ็ญก็จะเอาไปลงในกลุ่มให้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าปู่ให้มาช้าเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ วิ่งรูด 9 กับ 7 เด้อค่ะ จับคู่ให้ 91 93 94 97 เนาะ 71 73 74 77 เนาะค่ะ FC เน้นที่ 91 แล้วก็ 94 เนาะ แล้วก็ 71 แล้วก็ 74 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ตัวเน้นเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ตามนี้เนาะ มาเบิ่งต่อของไผเนาะบัดนี้ เบิ่งกัน ของอาจารย์ไสวกันเลยจ้านี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ วิ่งรูด 2 กับ 1 เนาะ ตัวประกบก็มี 0 มี 1 มี 4 มี 6 มี 9 เนาะ เลขฝันหรือเลขนิมิตเนาะ กะ 90 90 60 50 30 เนาะ มื้อนี้ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเข้า 9 อยู่เนาะ ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ วิ่งรูด 2 กับ 1 ตัวประกบก็มี 0 มี 1 มี 4 มี 6 มี 9 เลขฝันหรือเลขนิมิตก็มี 90 60 50 แล้วก็ 30 นะคะ แคปหน้าจอจ้า ค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ค่ะ เอา ได้ของอาจารย์ไสวกันแล้วเนาะค่ะ ก็มาต่อเลยค่ะ ของใครเนาะ จ๊ะเอ๋ ของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้เนาะ วิ่งรูด 5 กับ 1 เด้อค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 1 จับคู่ให้ 51 52 57 59 เนาะ แล้วก็ 61 16 17 18 19 ค่ะ เน้นที่ 51 แล้วก็ 16 59 แล้วก็ 19 เด้อค่ะ เอฟซี ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้เนาะ วิ่งรูด 5 กับ 1 จับคู่ให้ 51 52 57 59 16 17 18 19 เนาะ เน้นที่ 51 แล้วก็ 16 59 แล้วก็ 19 เนาะ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วก็มาต่อค่ะ สุดท้ายของเซียนศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายของเซียนศรีสะเกษเนาะ นี่ค่ะ ของย่าขวัญก็บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทักไปขอเพิ่น เพิ่นก็ยากเดินทางไปๆ มาๆ หลายอย่าง เอฟซีก็ขอโทษขออภัยนำเอฟซีเนาะ ที่เฮ็ดแนวความบ่สะดวกให้เอฟซีเนาะ ที่หาแนวทางบ่ได้ครบทุกอาจารย์มาฝากมาต้อนเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้ วิ่งรูด 2 กับ 4 เนาะ 2 กับ 4 จับคู่ให้ 45 42 41 24 25 21 แล้วก็ 545 045 545 แล้วก็ 042 เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กันเบิ้ล 22 44 55 นะคะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษนะคะ เอฟซี ค่ะ ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 4 จับคู่ 45 42 41 24 25 แล้วก็ 21 เนาะ สามตัวก็มี 545 แล้วก็ 042 ค่ะ FC นี่ค่ะ กันเบิ้ล 22 44 55 เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาตามนี้เนาะค่ะ ได้แนวทางของสี่เซียนไปแล้วเนาะ ของเซียน ส่วนของปู่ 40 ปู่ 45 แล้วก็ของย่าขวัญเนาะ ถ้าได้เพ็ญจะลงในกลุ่มให้เด้อค่ะ FC เนาะ เพราะว่าลงทางช่องยูทูบมื้อนี้ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเพ็ญก็จะลงมื้อละคลิปให้ FC ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเพ็ญจะบ่มีเวลาหลายเนาะ จะนะเดินทางไปนั่นไปนี่เนาะค่ะ FC แต่ว่าก็ต้องญาดเวลาหาแนวทางมาฝากมาต้อน FC คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวที่บ้านเฮงทรัพย์ 88 ได้เลยค่ะ คำแพงเป็นหยังลูก ย่านน้ำบ่ ย่านน้ำติ เนี่ยเนาะ คำแพง เออ ถามคุณพหัสก่อนว่าอยู่ที่ไหน ฉัน คุณพหัส ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> ไม่รู้ ทำไมคุณไม่พาคำแพงไปอาบน้ำ
น้ำน้อย
น้ำน้อย ไม่ท่วม ไม่ท่วมตัว ตัวใหญ่เกินไป
เหนื่อย
เหนื่อยวะขับรถ ท้องก็เสีย ท้องก็เสียขับรถ
อาบน้ำเลย
นะ คำแพง
อาบน้ำเลย
เอา คำแพง เอิ้น FC ไปอาบน้ำด้วยลูก อีฝนบ่ซ่างเอาน้องก็ยังวะ บ่ซ่างอ้อยน้อง เอาน้องบ่เป็น เห็นนะ ตามนี้เด้อค่ะ FC ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับฮานอยวันนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ